สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้ว วันนี้พาลูกค้ามาดูเป็น Isuzu D-Max เครื่อง สามจุดศูนย์ เป็นตัว All New นะคะ คุณลูกค้า All New Blue Power นะ คันนี้นะคะ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ สีบรอนซ์นะคะ นี่ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ปลายๆนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะก็จะเป็นแม็กคู่หน้าเหมือนกัน ล้อหลังกระทะผ่าเหมือนกันนะคะ นี่ แล้วก็เป็นเพลาของ V-Force นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าดูช่วงล่างคันนี้กัน อ่า นี่ ช่วงล่างก็จะเป็นโช้คสี่ต้นนะคะ โช้คใหญ่สี่ต้นนะคะ แล้วก็แหนบนะคะ แหนบบรรทุกหนาๆเลยนะคะ คุณลูกค้าใส่คอกดามกระบะเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพาลูกค้าไปดูเลขไมล์กัน นี่ห้องโดยสารด้านในนะคะ ประมาณนี้มีวัดบูธหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเจ้าของเดิมติดมาเนาะนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังทั่วไปเลยนะคะ คุณลูกค้าส่วนมากลูกค้าจะดูที่โช้คแหนบแล้วก็สภาพเครื่องมากกว่าเนาะมาอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าโลนะคะ คุณลูกค้าใช้เงินออกรถ หกพัน เหมือนกัน น้ำมันเต็มถัง เงินกลับบ้าน ห้าพัน แล้วก็ช่วยผ่อนเดือนละ สามพัน ด้วย หก เดือนนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้ารายได้ประมาณสัก หมื่นหก หมื่นเจ็ด อย่างเงี้ยก็ซื้อคนเดียวได้นะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตนะคะ หรือว่ามีภาระเยอะ เรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ คุณลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจปรึกษาไว้ก่อนก็ติดต่อจันเข้ามาได้เลยนะ ที่เบอร์โทรใต้ล่างคลิปนี้ เดี๋ยววันนี้จันขอตัวลาไปก่อนค่ะ